สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาทำอะไรเอ่ยคะ เรามีโยเกิร์ตนะคะ เป็นโยเกิร์ตที่ไม่มีรสชาตินะคะ เป็น Natur โยเกิร์ตนะคะ แล้วก็มีผักชีลาวนะคะที่หั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีกระเทียมสับหรือกระเทียมบดของเราค่ะ มีแตงกวาค่ะ เป็นแตงกวาดองนะคะ หั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีชีสของเราที่หั่นไว้เป็นลูกเต๋าเรียบร้อยแล้วค่ะ ตามด้วยพริกหยวกนะคะทุกคน พริกหยวกหรือว่าพาปริก้าของเรานะคะ หั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ แครอทฝอยค่ะ ผักตามชอบเลยนะคะทุกคน ที่สำคัญคือมีเส้นพาสต้าที่ต้มสุกไว้เรียบร้อยแล้วก็พักเอาไว้ให้เย็นแล้วนะคะ เรามาทำซอสโยเกิร์ตกันเลยนะคะทุกคน ใส่เกลือประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ตามด้วยผักชีลาวและกระเทียมที่บดไว้แล้ว คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แค่นี้ก็ได้ซอสโยเกิร์ตที่อร่อยแล้วค่ะทุกคน ได้ซอสโยเกิร์ตที่อร่อยแล้วก็พักไว้ก่อนเลยนะคะ เอาเส้นพาสต้าใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตามด้วยแตงกวาดองนะคะทุกคน ใส่แตงกวาดองลงไปเลยค่ะ พริกหยวกของเราค่ะ ใส่ตามลงไปเลยนะคะ ชีสของเราค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แครอท ใส่ทุกอย่างแล้วผสมให้เข้ากันนะคะ ผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ราดซอสโยเกิร์ตลงไปเลยนะคะ แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วก็ได้สลัดพาสต้าซอสโยเกิร์ตที่น่าทานอย่างนี้ละค่ะทุกคน เข้ากันดีมากเลยค่ะ สำหรับอากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะทุกคน มามามาค่ะ อาหารเพื่อสุขภาพ มาทานด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า รักกันให้มากๆนะคะ ดูแลสุขภาพ